ใช้ครีมอะไรครับเนี่ย หน้าซีดเชียว หน้าโคตรใสเลย หน้าใสหรือหน้าซีดวะเนี่ยวะถึงไหนแล้วเนี่ยยังไม่ถึงอีกเหรอ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราเข้ามาที่ไหนก็ไม่รู้นะครับผมขณะนี้ตอนนี้ปวดขาเลยครับ เดี๋ยววะ เอายัง โอ้ยจริงเหรอเฮ้ยไปไปไปไม่ได้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะไป น้ำตกชันตาเถรนะครับผม บางพระชลบุรี แวะกินก๋วยเตี๋ยวกัน บรรยากาศดีว่ะร้านนี้ มุมนั่งกิน ชิลเลยอ่ะร้านชิลแห้งอ่ะ บรรยากาศดี น้ำก็สิไหลหรอมั้ง บรรยากาศร้าน ชิลเลย ระหว่างทาง แวะกินก๋วยเตี๋ยวกันนี่ มาแล้วครับ มีเหลืองต้มยำ หรูหราบรรยากาศ มาดูมุมข้างล่าง โอ้ชิวอยู่ได้นี่ เนี่ย โอ้ ชิวอยู่นะเนี่ย โอ้ชิวเลยอ่ะ บรรยากาศดีทานก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ ใครมีโอกาสแวะมาก็แวะนะครับผม บรรยากาศดี โอ้ชิวเลย ไปครับผมเดินทางกันต่อ โอเคครับผมมาถึงแล้วครับจอดรถเรียบร้อย กำลังจะเดิน ลงไป ข้างล่างตอนลงเนี่ยน่าจะเดินได้ชิวตอนขึ้นมาน่าจะได้นั่งรถขึ้นมาค่ารถคนละจักบาทวะคนละ10 บาทบอก เดินเดิน เฮ้ยรถลบลบลบขาขึ้นมาจะได้ขึ้นรถแนวนี้ละขึ้นมา คือสิยางบ่ไหว เดินลงมันก็ชิว รถมารถมา โอ้ ชิวเลยป่ะนั่งรถลงไปชิวเลย แต่เขาเดินเดินสบายอยู่เดินสบายนิดนึง ตอนลงตอนขึ้นก็ไม่น่าไหว อุ้ยถนนเฮ็ดถนนใหม่วะถนนอย่างดีอ่ะ
นึกว่า
ทีมงาน
แต่แถบบ่มีหยังเดี๋ยวแต่ยังว่าหน้าต่าง
อันนี้ไพ่ครับนี่ <laughs> อ๋อเซียน ลิฟตัวนี้คือมาอยู่พี่
ใหญ่
ว่าเซียนลิฟขึ้นมาโผล่นี่วะโอ้ย เฮ้ยถนนเขาเฮ็ดดีวะเนาะเข้านี่ไหลลงไปเลยเด้นี่ยางนี่ รถมาอีกแล้วรถมาอีกแล้วลบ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  <coughs> เดี๋ยวลบลบ ทำไมเราไม่นั่งรถอู้ เดินกับผม โอ้ทำถนนอย่างดีเลยเว้ยมาแล้วซิ่งแล้ว ว้าวไอ้เขาพี่จะกูดนะบ่ <coughs> โอ้ย พัดขึ้นเด้อบรรยากาศดีอยู่นะมื้อนี้นะโอ้ตอนลงก็ลงชิวแล้วครับผมก็ยังมีไผพักอยู่ข้างหลังนี่เว้ยลงนี่ไหมถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโอ้คนเลยคนหลายเลยโอ้คนหลายว่ะเฮ้ยโอ้มื้อนี้บรรยากาศก็ดีอยู่นะ บ่ค่อยแดดปานใดถึงแล้วถึงแล้ว <coughs> อุ้ยคนเยอะเว้ย เล่นอยู่นี่นะ เดี๋ยวจะขึ้นไปสำรวจกับนาริบ โอเคครับผม เดี๋ยวจะขึ้นไปสำรวจข้างบน ชั้นน้ำตกต่อไปโอ้ เฮ้ยน้ำตก อ่างผักน้ำอ่ะเคยเข้าไปเดียวบ่ยังแม่นบ่ เออ
อ๋อคือแบบว่าทำให้เขายิ้มก่อน
โอ้ย โอ้ยชันด้วยนี่อุ้ยสูงเลยเนี่ย สูง ถอด รองเท้าไหมวะ ฮะ คือสิของกอไว้ถอดรองเท้าวะ แม่นบ่
ใส่ผ้าใบเนาะ
อะไรวะขึ้นมาแป๊บเดียว โอ้ยเมื่อยอยู่ด้วยนี่ โอ้ย เมื่อยอยู่ใส่ละทีมงานไม่ใส่ละ ก็อย่างนั้นมาอยู่
อยู่นะเขา
หายไปใส่ละ
คือกันสุราตรีเนาะ
โอ้ พิสาถา ขึ้นสั่นเลยวะนี่วะ งงเลย ฮะ
ไปเด็กไหม
ใช้ครีมอะไรครับเนี่ย หน้าซีดเชียว หนาโคตรใสเลย หนาใสหรือหนาสิทธิ์วะเนี่ยวะถึงไหนแล้วเนี่ยยังไม่ถึงอีกเหรอ เอาแล้วขากลับเราเลาะไปอย่างนั้นเหรอเลาะลงไปอย่างเงี้ยเหรอสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราเข้ามาที่ไหนก็ไม่รู้นะครับผมขณะนี้ตอนนี้ปวดขาแล้วครับ โอ้
มันทันเด้
นี่มันกระหนกนาลีนี่หว่าปวด จากแมนโมแมน ไปแล้วเฮ้ย ไปแล้วหนึ่ง โอ้โหชันอ่ะ โอ้โหชันอ่ะ โอ้ โหนี่มันกระนกนาลีนี่หว่า เนี่ย สวยอ่ะ กระนกนาลี สวยอ่ะ ชั้นที่3อุ้ยมันจะมีกี่ชั้นอะทั้งหมดอะ ชั้นที่3อู้ต้นนี้ไหม อู้ อลังการเหรอวะ โอ้โหต้นนี้ อู้ อย่างใหญ่ อันนี้ชั้นที่3เฮ้ยสวยว่ะตรงนี้วะ ชั้น อะไรเนี่ย ตกอะไรเนี่ย ตกชั้น ที่ อู้ ชั้นนี้สวยว่ะ ลงไปเบิ่งป่ะ ลงเบิ่งป่ะ เออสวยอยู่นะ ถอดไปก่อนดีกว่ามั้งเนี่ย โอ้ยหมื่นเด้อหมื่นเด้อพี่น้องหมื่นเด้อครับ โอ้โห โอ้ โอ้ เย็นดีว่ะ โอ้โห เย็นดี อุ้ย พี่กา มันเลิกบ่วะ ย่านกระโดดไปใส่หินน่ะแม่ บ้าเหรอ เมาดีกว่าวะย่านวะ มึงเล็กหน่อยมันโดด
น้อยคอยโดนแล้วดิ
ฮะ
ไปจะได้น้อยคอยโดนแล้วนี่
โอ้ นั่น เจอหินว่ะ ย่านโดนหินนะขาหักเลยดิ โอ้ แต่โดดน้ำเด่นคือเด็กหน่อยมันโดดวะย่างไปทางไหนบ่ เสียวก้อนหินเว้ย ต้นอะไรไม่รู้สวยดี ด่างๆ อุ้ย มีพ่นหมอกให้ด้วย โอ้เท่ว่ะ ดูผนังเลยโคตรเท่อะ โอ้โห โอ้ เปียกจนได้ โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้เย็นดีว่ะน้ำไหม เว้ย เฮ้ยถลายลงสิเดี๋ยวบอกว่า
เฮ้ย เออเดี๋ยวขาดด่าเลย
แค่นี้เหรอ อุ้ย ตกใจ
เอาดูไว้มันดู นั่นเอาไปนั่งเก็บไว้ก่อนนั่นมันดัง มันโดนไปก่อนนั่น เดี๋ยวอ่ะ
อยู่ข้างบนโคตรสูงเลย
ไป ไปก่อนเลยมึงอ่ะ
ตรงนี้
ไปเดินลงละเดี๋ยวเราเดินลงละ
เห็นหมายแล้ว
ไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะกลัวกลัวกลัว กลัวกลัว
เสียวว่ะ เอายัง เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยไปไปไปไม่ได้ โอ้ย สไลด์ได้เฮ้ย
ขึ้นตรงนี้ได้ไหม
โอเคครับทุกคนขึ้นมาแล้วครับ ตอนลงครับเดินลงครับผมตอนขึ้นเสียคนละ10 บาทครับ เดินไม่ไหวฮะ ไปกลับ600 โลอ่ะโอ้ย600 เมตรลง300ขึ้น300โอเคครับผม คลิปนี้ก็เรียบร้อยดีครับเรียบร้อยดีครับ น้ำตกชันตาเถรครับผม โอ้ยเมื่อยโอเคครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ